นี่ก็โพดโพร เกาะขาอยู่เนี่ย จูก
เออหนูก็เลยว่า
หล่อเถอะวะ นี่เรื่องของคนหล่อนะพี่ใหม่นะ
ไอ้ย่า
เรื่องของคนหล่องอยโพนนะ
เก๊กเก๊กซะบ่เมียน
เก๊กสดๆ
เก๊กซิมบอ เอา
เกาะพี่ใหม่เกาะพี่ใหม่ โอ้ยแท้อย่างเมามันนี่ก็ตัดอย่างเมามัน
เราเข้าขากัน
ครับ เมามันทั้งสองคนเลยค่ะ สองคนนั่นน่ะนับหมากับคนร่วมกัน <laughs> ดูลีโอแท้ไม้ไหม
ลีโอ
แท้แบบเป็นงานเป็นการมาก ไหนพี่ใหม่ ผมแท้อยู่
อ๋อ
กวนไม้อีกแล้ว
Han står med min kanal og lyssnar.
เดี๋ยวรัดคิวให้ เดี๋ยวรัดคิวให้เดี๋ยวรัดคิวให้ เดี๋ยวหาที่พึ่งอ่ะไม่ใช่ <laughs> กอดตูดพี่น้อยทำไมล่ะลูก
เมื่อย
มีขนมเหรอ
อุ้ยเขามีมักก้าอยู่
เขาก็ได้ขอนไม้ได้กิ่งไม้มาแทะเรียบร้อยเลี้ยว แทะกิ่งไม้สังเกตการต่อไป ใช่ไหมเดี๋ยว โอ้ย ออกถนนแล้วเนาะ ผู้สังเกตการครับผู้ถ่า ง่อยพ้นถ่า ง่อยพ้นอยู่บนครับ อ๋อ เร็ว เร็ว พี่หมองแล้วลูก ขึ้นไปอยู่สูงเลยครับ หมวง หมวงหาย ก่อนบักแง่หิน โอ้ ไปเกือกเอากระดูกเว้ยเหม็นเหม็นเหม็น นี่เดี๋ยวแฮบแฮบนั่งถ่ายอยู่เนี่ย อะไรแม่ อุ้ย
เอลินาอบหน้าเมีย
แม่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 อู้8ตัวค่ะน่ารักมาก น่ารักมากมากเลย เอ๊ะแม่มันจอบลีโออยู่ไง เขายังมีลูกน้อยอยู่ไง
ไหนเอาเปิดให้หน่อย
น่ารักมาก
เอลินาสตอวีสปอร่า
น่ารักมากๆ8ตัว
เอลินาสตอวีสปอร่า